ครับนารอกมือสองมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้รีวิวขายนะครับ เป็นรอกชิมาโน่นะครับเอนเจนสึนะครับ BB นะครับ BB เอนเจนสึนะครับ ตัวนี้ รูปทรงมันจะคล้ายๆอเดบารันปี 09 นะครับ แต่ spool ช่วง spool จะยาวกว่านะครับ คล้ายๆพวกสกอร์เปียน เบอร์ 1,500 XT ด้วยนะครับคล้ายๆกันนะครับ ชิ้นส่วนหลายอย่างทดแทนกันได้นะครับ กับรอกที่ผมกล่าวมานะครับ ตัวนี้เฟืองใต้เสานะครับ เฟืองใต้เสาก็คือเฟืองขับตัวหนอนเนี่ยนะ เฟืองใต้เสาเป็นทองเหลืองนะครับ เฟืองตัวหนอนเป็นพลาสติกธรรมดาเหมือนทั่วไป แต่เฟืองใต้เสาแข็งแรงนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion ลูกปืน spool 2ลูกนะครับ เป็นลูกปืน ทนน้ำเค็มนะครับ SARB นะครับของ Shimano นะครับ ก็ลูกปืนเป็นลูกปืนเกรดที่ค่อนข้างจะสูงกว่ารอก Shimano ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ คือว่าสเปคมันสูงกว่าพวกSLX อะไรพวกนี้นะครับ สเปคมันสูงกว่านะครับ หมุนขวานะครับ รอบ 6 นะครับ แขนเดิม knob เดิมนะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังหาซื้อรอก ประมาณ 3,000 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรอกที่ใช้ดีนะครับ เพราะว่าลูกปืนมันเป็นลูกปืนที่ดีนะครับ SARB นะครับ มันลื่นแล้วก็ทนน้ำเค็มกว่าลูกปืน ทั่วไปกว่าลูกปืนรอกชิมาโน่ตัวล่างๆนะครับ เนี่ยมันลูกปืนเหมือนพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสกอร์เปียนนะลูกปืนเกรดเดียวกันนะครับ เนี่ยนะลูกปืน spool ครับ ตัวนี้ลูกปืน pinion ก็เป็น SARB เหมือนกันนะครับ เช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับ เช็คระบบมาเรียบร้อย ดูแค่สภาพกับราคานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีรอยถลอก ด้านล่างนะครับ ตรง body นะครับ รอยถลอกรอย สีกระเทาะนะครับ ให้ดูเรื่องสีไปก่อน เดี๋ยวอธิบาย อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ใช้ฝั่งได้นะครับ เพราะว่าลูกปืนมันทนน้ำเค็มนะครับใช้ฝั่งได้ ตีเหยื่อปลอมได้ spool ตื้นนะครับ ใส่สาย PE1 ก็ยาวอยู่แหละนะครับ เพียงพออยู่แล้วนะฮะ หลายเกือบ100 เมตร เป็น100 เมตรก็ยังน่าจะเป็น100 เมตรนะครับ 80-90 เมตรก็ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็เพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับ งานตีเหยื่อปลอมนะครับ ตีก็จริงๆก็30 กว่าเมตรแค่นั้นนะฮะ นี่ลูกปืนลื่นเงียบมากนะครับเห็นไหม ไหลๆเลย อันนี้เป็นระบบเม็ดลานะครับ เม็ดลา เดี๋ยวเปิดให้ดู spool ข้างในที spool ตื้นด้วยนะครับ ใครหาไว้ ตกงานเหยื่อเบาอะไรพวกนี้นะครับ จะไป up เป็นลูกปืน up ลูกปืนเซรามิก คู่หนึ่งนะก็ แจ่มเลยนะครับ ไปเปลี่ยนแขนแต่งอะไรแต่งก็ว่าไปนะครับ ถ้าเกิดมัน knob มันเดิมมันใหญ่มันหนักอะไรก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ พวกนี้มีคลิกเสียงนะครับ ปรับเบรกมีคลิกเสียง ปรับคอนไม่มีนะครับ ปรับคอนไม่มี ฝาสวยๆนะครับ ฝาไอ้อะไรนะ ฝาปิดเขาควายนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ชุดตัวหนอนนะครับยังสะอาดตัวหนอนเป็นโลหะนะครับ รอกตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ก็ได้ความแข็งแรงอ่ะเนาะ นะครับ 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ เปิดก็แบบนี้เหมือนอเดบารันเลยนะ เม็ดลานะครับนี่ตำแหน่งมีครบนะครับ อ่ะ มีคนสนใจไหมครับ ตัวนี้นะครับ 3,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ผลิตญี่ปุ่นนะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้ แบบนี้ก็ยังถือว่าสภาพสวยนะครับ โอเค นี่กระจังหน้าเจอถอกนิดนึง ประมาณนี้นี่กระจังหน้า อ่ะ 3,000 บาทครับนะสนใจก็ เข้ามาพิมพ์จองในเพจนะครับ สนใจก็เข้ามาพิมพ์จองในทักข้อความเพจก็ได้นะ โอเคครับ